หลังจากที่ทาคุมิได้รับจดหมายเรียกรวมพลจากกิลด์เขาก็รีบเดินทางไปที่กิลด์ทันที พอมาถึงก็ได้พบกับปาร์ตี้เขี้ยวเหล็กที่มารออยู่ก่อนแล้ว จากนั้นบาลักก็ได้เริ่มเล่าสถานการณ์ให้ฟัง จู่ๆก็ได้มีพวกมอนสเตอร์ปีศาจมากมายแห่ออกมาจากป่า และมาโจมตีเมืองปราการเวสฟอร์ดอย่างไม่ทราบสาเหตุ โดรุนที่อยู่ที่ป้อมปราการก็เลยขอความช่วยเหลือมา ทางกิลด์ก็เลยเรียกระดมพลปาร์ตี้นักผจญภัยแรงบีขึ้นไป เพื่อให้ไปช่วยเมืองปราการเวสฟอร์ดซึ่งตอนนี้ก็มีปาร์ตี้ที่ว่างอยู่เพียงแค่สามปาร์ตี้เท่านั้น ซึ่งปาร์ตี้อีกปาร์ตี้หนึ่งก็คือปาร์ตี้กุหลาบแดงที่เป็นปาร์ตี้หญิงล้วน และหลังจากที่ทุกคนมาพร้อมหน้ากัน พวกเขาก็ได้ออกเดินทางไปที่เมืองปราการเวสฟอร์ดทันที ซึ่งอากาเนะกับลูลูก็ไม่ได้ไปกับพวกทาคุมิด้วย โดยทาคุมิได้ให้เธอสองคนรออยู่บ้าน และให้ไททันคอยอยู่ดูแล ระหว่างทาง ทาคุมิก็ได้มอบดาบที่เขาตีขึ้นมาใหม่ให้กับโซเฟีย ทาคุมิก็บอก ดาบนี้เป็นดาบคู่ประหนึ่งพี่น้อง เขานั้นอยากจะให้โซเฟียถือดาบอามาเทราสึเอาไว้ และใช้มันสร้างความเสียหายให้ศัตรูด้วยการโจมตีที่รุนแรง ส่วนเขาจะใช้ดาบสึคุโยมิที่พอสร้างบาดแผลให้ศัตรูได้ ก็จะสามารถโจมตีจิตใจของศัตรูได้ด้วย ซึ่งทาคุมิก็อยากจะร่วมต่อสู้กับโซเฟียในฐานะคู่หู โซเฟียที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจ แต่แล้วในตอนนั้นเมเปิลก็ได้เตือนให้ทุกคนระวัง ทาคุมิที่เปิดม่านออกมาดูก็ได้เจอกับพวกมอนสเตอร์ปีศาจที่กำลังบุกโจมตีเมืองปราการเวสฟอร์ดอยู่ ซึ่งพวกมอนสเตอร์ปีศาจก็พยายามที่จะปีนกำแพงเข้าไปด้านใน อีกทั้งก็ยังมีมอนสเตอร์ที่บินได้ด้วย จนในตอนนี้มีพวกมอนสเตอร์บางส่วนหลุดเข้าไปในเมืองแล้ว ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ได้ร่วมมือกันจัดการกับพวกมอนสเตอร์ปีศาจที่อยู่รอบกำแพง ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามอนสเตอร์ปีศาจนั้นจะมีจำนวนที่เยอะมาก ไม่ว่าพวกเขาจะจัดการไปมากเท่าไหร่ มันก็ไม่มีท่าทีว่าจะหมดสักที ทางด้านโดรุนที่เฝ้าสังเกตการอยู่บนกำแพง พอเขาได้เห็นพวกทาคุมิก็ได้สั่งให้ทหารเปิดประตูเมือง เพื่อให้พวกทาคุมิเข้ามาด้านใน และพอพวกทาคุมิเข้ามาในเมืองได้ พวกเขาก็ได้ไล่จัดการกับมอนสเตอร์ปีศาจที่หลุดเข้ามาในเมือง และหลังจากที่สถานการณ์ทุกอย่างสงบลง พวกชาวเมืองก็ได้รีบออกมาหาทาคุมิ ทาคุมิก็ได้ชื่นชม ทุกคนเก่งมากที่อุตส่าห์ยันพวกมอนสเตอร์เอาไว้ได้จนพวกเขามาถึง พวกชาวเมืองก็บอก มันนั้นเป็นเพราะพวกเราเชื่อมั่นในท่านทาคุมิยังไงล่ะ จากนั้นทาคุมิก็ได้บอกให้เรวาและมานิรักษาให้กับคนที่บาดเจ็บภายในเมือง ส่วนเขาโซเฟียและเมเปิลจะไปคอยสนับสนุนเหล่าอัศวิน และพอทาคุมิขึ้นมาบนกำแพงเมือง เขาก็พบว่าจู่ๆพวกมอนสเตอร์ปีศาจทั้งหมดก็ได้ล่าถอยกลับเข้าไปในป่า ซึ่งก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์นี้มันจะไม่ปกติ ทางด้านอัศวินก็ได้บอก ก่อนหน้านี้ที่พวกเขาตัดสินใจบุกโจมตี พวกมอนสเตอร์ปีศาจกลับล่าถอย และพอพวกเขาถอยกลับมาพัก พวกมอนสเตอร์ปีศาจกลับมาจู่โจมซะงั้น ราวกับว่าพวกมันได้รับคำสั่งมายังไงอย่างนั้น ทาคุมิที่ได้ยินแบบนั้นก็คิด แบบนี้มันจะต้องมีตัวบอสอยู่แน่ มอนสเตอร์ตัวที่ได้รับผลกระทบจากมานาที่เกิดจากการอัญเชิญผู้กล้า ตัดมาที่อาณาจักรซิโดเนีย ราชานั้นก็ดีใจแบบสุดๆ ที่เมืองปราการเวสฟอร์ดที่เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรคิวบาถูกโจมตี หากเมืองนั้นถูกตีแตก และเหล่ามอนสเตอร์ปีศาจบุกเข้าไปด้านในได้ กำลังรบของอาณาจักรคิวบาจะต้องลดลงอย่างแน่นอน อาริซาเบธก็ได้บอกกับราชา ในจังหวะนี้พวกเราควรไปจัดการกับอาณาจักรที่เป็นพันธมิตรกับอาณาจักรคิวบาให้สิ้นซาก ราชาที่ได้ยินแบบนั้นก็เห็นด้วย แต่เราจะทำยังไงกันล่ะ อาริซาเบธก็บอก เรื่องนั้นมันจะไปยากอะไร ในเมื่อพวกเรามีผู้กล้าอยู่ ตัดกลับมาที่เมืองปราการเวสฟอร์ดทุกคนก็กำลังวุ่นอยู่กับการดูแลคนเจ็บ ในตอนนั้นเรวาก็ได้มาบอกกับโซเฟีย ว่าทาคุมิได้เอา potion ที่มีรักษาให้กับคนเจ็บหมดไม่เหลือเอาไว้เลย เธอจึงเป็นกังวล หากเกิดอะไรขึ้นกับทาคุมิ ทาคุมิจะไม่มี potion เอาไว้ใช้ โซเฟียที่รู้แบบนั้นก็รีบไปคุยกับทาคูมิ แต่ทาคูมิก็บอกกับโซเฟียว่าคุณค่าของ potion นั้นอยู่ที่การใช้ ตัวเขานั้นไม่เป็นอะไรหรอก หากพวก monster ปีศาจบุกมาอีก เขาก็แค่ไม่ถูกโจมตีก็พอ โซเฟียที่ได้ยินแบบนั้นก็คิด นี่แหละท่านทาคูมิ ท่านมักจะเป็นห่วงผู้อื่นมากกว่าตัวเองอยู่เสมอ และการที่ท่านเป็นแบบนี้ เราถึงได้ติดตามท่าน และถึงแม้ว่าโซเฟียจะคิดแบบนั้น แต่เธอก็ยังอดเป็นห่วงทาคูมิไม่ได้ ผ่านไปไม่นาน monster ปีศาจระลอกต่อไปก็ได้บุกมา อีกทั้งก็ยังมีจำนวนที่มากกว่าเดิม พวกทาคูมิที่เห็นแบบนั้น ก็พากันออกไปปกป้องเมือง ทาคูมิก็ได้ใช้เวทมนต์โจมตีใส่พวก monster ปีศาจ จากนั้นคนอื่นๆ ก็พากันบุกเข้าโจมตี ซึ่งดาบอามาเทราสึที่โซเฟียใช้ก็สามารถดูดพลังมานาจากศัตรูได้ ศัตรูที่ถูกดูดมานาไปจนหมดก็ได้สลายหายไปทันที โซเฟียที่ไม่อยากให้ทาคูมิได้รับอันตราย เธอจึงได้บุกทะลวงเข้าไปเพียงลำพัง ทาคูมิที่เห็นแบบนั้นก็พยายามบอกให้โซเฟียถอยกลับมา แต่โซเฟียก็บอกเธอนั้นไม่เป็นไร แค่นี้เธอเอาอยู่ แต่แล้วในตอนนั้นพวก monster ปีศาจก็ได้ล่าถอยกลับไป ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ต่างพากันงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในตอนนั้นบอสของพวก monster ปีศาจที่เป็นมังกรสองหัวก็ได้โผล่มา ซึ่งมังกรตัวนี้ก็ได้วิวัฒนาการตัวเองขึ้นมา จากการที่ได้รับออร่าชั่วร้ายตามที่ทาคูมิคาดเดาเอาไว้ เจ้ามังกรที่เห็นโซเฟียก็ได้พ่นไฟโจมตีใส่ทันที แต่โซเฟียก็สามารถหลบไฟนั้นไปได้ เจ้ามังกรที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้หางฟาดใส่โซเฟียจนกระเด็นไปไกล ซึ่งเจ้ามังกรก็พยายามที่จะเข้าไปโจมตีซ้ำ แต่ทาคูมิก็เข้ามาช่วยโซเฟียเอาไว้ได้ โซเฟียที่ถูกช่วยไปไม่ทันไร ก็ได้วิ่งล่อเจ้ามังกรให้ออกห่างจากทาคูมิทันที ทาคูมิที่เห็นแบบนั้นก็พยายามห้ามไม่ให้เธอทำแบบนั้น แต่โซเฟียเธอก็ไม่ฟัง จนสุดท้ายโซเฟียก็ได้ถูกเจ้ามังกรใช้ไฟโจมตีใส่แบบเต็มๆ และก่อนที่เจ้ามังกรจะได้ปิดฉากโซเฟีย มาเรีย เรวา และเมเปิลก็ได้เข้ามาช่วยเธอไว้ โดยการใช้เวทมนต์ไฟโจมตีใส่เจ้ามังกร จากนั้นเมเปิลก็ได้ใช้ใยมัดปีกของเจ้ามังกรเอาไว้ ทำให้เจ้ามังกรนั้นบินไม่ได้ ทาคูมิก็ได้ใช้เวทมนต์สายฟ้าโจมตีใส่เจ้ามังกร ทางด้านโซเฟียก็ได้ใช้เวทมนต์ลมช่วยโจมตีอีกแรง จนเจ้ามังกรไม่สามารถขยับไปไหนได้ จากนั้นโซเฟียก็ได้โยนดาบอามาเทราสึให้กับทาคูมิ ทาคูมิที่ได้รับดาบมา ก็ได้ใช้พลังของดาบตัดปีกของเจ้ามังกร จากนั้นก็เผด็จศึกด้วยดาบสึคุโยมิ โดยทาคูมิได้ใช้มานาทั้งหมดเสริมพลังให้กับดาบ ก่อนที่จะใช้ดาบตัดเจ้ามังกรจนขาดเป็นสองท่อน จนเจ้ามังกรตายไปในที่สุด และหลังจากที่จัดการกับเจ้ามังกรได้ ทาคูมิก็ได้มารักษาให้กับโซเฟียพร้อมกับที่ถาม ทำไมทำไมถึงต้องทำแบบนี้ โซเฟียก็บอก เธอนั้นแค่อยากปกป้องทาคูมิ ทาคูมิก็บอก แต่เธออาจตายได้นะ ถ้าหากพวกมาเรียมาไม่ทัน ป่านนี้เธอก็คง แต่โซเฟียกลับบอก ชีวิตของเธอไม่มีค่าอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก เธออย่าได้ทิ้งชีวิตของตัวเองไปง่ายๆแบบนั้นสิ และหลังจากที่ทาคูมิรักษาโซเฟียเสร็จ เขาก็ได้สลบไปทันที เนื่องจากใช้มานามากเกินไป จากนั้นพวกมาเรียก็ได้พาทาคูมิกลับมาพักผ่อนที่บ้านพัก ไม่นานทาคูมิก็ได้ฟื้นขึ้นมา พวกมาเรียและชาวบ้านที่มาเฝ้าไข้พอเห็นแบบนั้นต่างก็โล่งใจ ซึ่งโซเฟียนั้นก็ไม่กล้าสู้หน้าทาคูมิ และได้แต่คอยเฝ้ามองอยู่ห่างๆ และหลังจากที่ช่วยพวกชาวบ้านฟื้นฟูเมืองเสร็จ พวกทาคูมิก็ได้เดินทางกลับบนตัน พอกลับมาถึงมาเรียกับมานิก็ได้ร่วมกันจัดงานเลี้ยงฉลองให้กับทุกคนที่ผ่านเรื่องแย่ๆมาได้ มาเรียที่เห็นว่าโซเฟียนั้นไม่พูดไม่จาและไม่กินอะไรเลย เธอก็เลยเดินไปหาทาคูมิเพื่อจะบอกใบ้ให้ทาคูมิรู้ว่าเขาควรทำอะไร ซึ่งเรวากับมานิก็มาช่วยกดดันอีกแรง ทาคุมิที่ไม่มีทางเลือกจึงได้เดินไปหาโซเฟีย ทาคุมิก็บอก เขานั้นไม่ต้องการให้โซเฟียสละชีวิตเพื่อเขา เขานั้นอยากจะต่อสู้ร่วมกับโซเฟียเป็นคู่หูที่เชื่อใจกันและกัน เขาอยากให้โซเฟียมีชีวิตคอยอยู่เคียงข้างเขา ถ้าเป็นไปได้ก็ตลอดไป ด้วยคำพูดนี้ของทาคุมิ มันก็ทำให้โซเฟียนั้นมีความสุขมาก และในขณะที่บรรยากาศกำลังดี จู่ๆอากาเนะก็ได้โผล่มาพร้อมกับที่บอก เนื้อพร้อมกินแล้ว มาเรียที่เห็นแบบนั้นก็รีบมาล็อกคออากาเนะออกไปทันที และในเช้าวันต่อมา ทาคุมิก็ได้พาอากาเนะกับลูลูมาฝากเนื้อฝากตัวกับกอดวิน พร้อมกับที่ขออนุญาตให้ทั้งสองคนมาอาศัยอยู่ที่คฤหาสน์ของเขาด้วย ซึ่งกอดวินก็ไม่ได้ว่าอะไร จากนั้นกอดวินก็ได้แจ้งข่าวอีกเรื่องหนึ่งให้กับทาคุมิได้รู้ ในตอนนี้บรรดาหมู่บ้านในอาณาจักรซามันดอร์ที่เป็นอาณาจักรพันธมิตรของอาณาจักรคิวบาได้ถูกผู้กล้าบุกโจมตีจนมีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก อากาเนะที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกต่อจากนี้ไปเธอจะไม่หนีอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะต้องหยุดยั้งอากิระกับยามาโตะให้ได้ และหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จ ทาคุมิก็ได้มาพบกับเทพธิดาโนรุนอีกครั้ง เพื่อที่จะบอกว่าในตอนนี้เขารู้แล้วว่าทำไมโนรุนถึงได้ส่งเขามาหนึ่งปี ก่อนที่จะมีการอัญเชิญผู้กล้า ทาคุมิก็ถามกับเทพธิดาโนรุน นี่ท่านมีแผนอะไรอยู่หรือเปล่า โนรุนก็บอกไม่มี ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับตัวของเธอแล้ว ทาคุมิที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับ เขาจะปกป้องสิ่งสำคัญของเขาที่อยู่บนโลกนี้อย่างเต็มที่ จากนั้นทาคุมิก็ได้ยื่นคุกกี้ให้กับโนรุน โนรุนที่เห็นคุกกี้ก็ดีใจมาก โนรุนก็คิด เส้นทางต่อจากนี้จะเป็นเส้นทางที่ยากลำบาก เธอเป็นความหวังเพียงหนึ่งเดียวของดินแดนมิกาดนี้ อิรุมะ ทาคุมิคุง
ああ、ものづくりって最高。
匠様、お昼の用意ができました。
はーい。